ค่าเรียนที่อังกฤษอะแปรผันกับ ranking อันนี้พูดบ่อยมาก เพราะว่ายิ่ง
ใช่
ranking สูง ค่าเทอมจะยิ่งแพง ถ้าเกิดว่าเพราะ
ถามว่าพี่พีชเนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่
เออ
โอ
ใช่
้
ใช่ค่ะ
โอ๊ย คือปีที่พีทเรียนน่ะ จำได้เลยอะ
อิมพีเรียล
อืม
ปีที่พีทเรียน ซึ่งคือ 6 ปีที่แล้วยังไม่รวม โอ๊ย inflation เอยใดเอย 6 ปีที่แล้วอะ 22,000 ทั้งปี
อื
อันนั้นคือ 6 ปีที่แล้วนะ
ม
ตอนเนี้ยประมาณ 30,000
ไปไกลแล้วครับไป
สาม
ตอนเนี้ยประมาณ
ไกลแล้ว
30,000 กว่า ซึ่งแบบ ว้าว อยู่เมืองไหนที่ค่าใช้จ่ายน้อยคะ
มี
เมืองที่อยู่นอกลอนดอนค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
ระบุได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีหลายเมืองจริงๆแบบเลสเตอร์นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะคือจริงๆแล้วยิ่งขึ้นเหนือก็อาจจะยิ่งถูกลงนิวคาส
เออค่ะ
อืม
เซิลเนี่ยก็ถือว่าไม่แพง แล้วก็เมืองอื่นๆอีกหลายๆเมืองเลยอ่ะอืม
ใช่ จริงๆ Newcastle ถือเป็นเมืองที่ค่อนข้างก็ใหญ่
อะไรก็ได้ที่
แต่คือพีชชอบ
อืม
Newcastle มากเลยอะ มัน vibrant มากว่ามันมี Chinatown เป็นของตัวเอง มันมีจุ๊กๆๆๆคือ Newcastle ก็ดี ก็คือเป็นเมืองนอกลอนดอนที่ไม่ได้เล็กเกินไป แต่ก็ไม่ได้แพง แล้วก็หางานทำได้ จริงๆจริงๆเมืองในลักษณะประมาณเนี้ย ก็จะค่อนข้างเยอะนะในอังกฤษ
เยอะเยอะเยอะเลย
ที่เป็นเมืองขนาดกลางที่ค่าครองชีพไม่สูง แล้วก็หางานทำได้ มันมีอยู่แล้วอะ Bristol
ใช่ มี
ก็โอเค Newcastle หนาวมากไหมคะ น้องแก้มณัฐธิดาถาม
อืม หนาวค่ะ
หนาว
หนาวค่ะ
หนาว
คุณน้องคะ
ถามได้
ก็ยิ่งเหนือยิ่งหนาว ขอบอกแบบนี้ดีกว่า ยิ่งเหนือยิ่งหนาวนะคะ ก็ Newcastle ค่อนข้างหนาวนะคะ ในช่วงหน้าหนาว แต่ว่าในฤดูอื่นๆ หรือในช่วงนี้ก็โอเค เนาะ ลมอาจจะแรงหน่อยๆ <chuckles> แต่ว่าก็
ใช่ลมทะเล
ใช่
อากาศโอเคค่ะ ยิ่งเหนือยิ่งหนาว นักเรียนบางคนใช้อากาศเป็นเกณฑ์ในการเลือกมหาลัยเหมือนกันนะ คือเลือกมหาลัยทางใต้ เพราะว่าอากาศอบอุ่นกว่า
อุ่นกว่า
อืม
in general อากาศอบอุ่นกว่าก็มี มันก็เป็น
อืม
factor หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังเลือกมหาลัยเนี่ย สำรวจ factor ตัวเองให้ดีว่าตัวเองมี factor อะไรแบบไหนบ้างหรือเปล่า อย่างเงี้ย บอกพี่คะไม่อยากได้เมืองที่หนาวมาก พี่ๆก็จะช่วยเลือกมหาลัยที่ไม่หนาวมากมาให้ <chuckles>
พี่นึกถึงนิวคาสเซิลในแง่นี้ดีกว่าให้เตรียมพร้อมรับมือกับ accent ของเขาดีกว่า
<laughs>
โอ้ที่เมืองอื่น
ให้เตรียม
ไม่
ก็มี
รับ
เข้าใจเข้าใจเออแต่ว่าก็เราอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงอะไรประมาณนี้
ปัญหา
อา เตรียมรับมือกับความ
เออ
hardcore ในผับที่ Newcastle ดีกว่า <chuckles>
อุ้ย
<laughs> เอออันนั้นของจริง
จริง Newcastle คือของจริง คืออะไรมันจะเที่ยวกันกระหน่ำขนาดนี้นะคะ
ของจริง
ก็คือเที่ยวคลับสนุกมากที่ Newcastle บอกแค่นี้ ใครเป็นสายตี้แนะนำเมืองนี้เลย เนี่ย ก็คือแนะนำได้ ถ้าเกิดเนี่ยเห็นไหม ถ้ามีแบบ specific มาแนะนำได้ อ๋อสายตี้ ผายมือไปที่ Newcastle หรือลอน
ไปนี่เลยอืม
นะคะ ตี้โหดกว่าลอนดอนอีกอะ จริง
โห
ตี้โหดมาก Newcastle
แต่เช้าอ่ะอืม
<chuckles> ยันหว่างนะคะ การขอทุนแต่ละมหาลัยในระดับปริญญาโทยากไหมคะ เกรดขั้นต่ำควรได้ มีเกรดขั้นต่ำที่ควรได้ไหมคะ
มีครับ <chuckles> บอกได้เลยว่า
ใช่ ก็แต่ละมหาลัยก็
คือ มัน
ประมาณเท่าไรคะพี่
ไม่มันเกณฑ์ไม่เท่ากันสมมุติว่าถ้าคือปกติ
ต่ำสุดที่สามารถ
เวลา
apply for ทุนได้คือเท่าไร
หลาย ถ้ามันมีสองแบบแบบที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะไปชิงทุนนั้นมากับแบบที่ได้เลยสมมุติว่า
อา
จบมหาลัยนี้จากไทยปุ๊บได้เลยอะไรประมาณเนี้ยก็
อ
ก็ GPA
มี
า
หรือ GPA เท่านี้ได้เลยก็มี
อาโดยที่เราไม่ต้องยื่นหรืออะไรเลย
คือ ไม่ต้องทำอะไรเลยได้มาเลย แต่แบบที่จะต้องยื่นเนี่ยสมมุติว่ามหาวิทยาลัยที่น้องเล็งไว้อะเขารับที่ 3.0 นั่นแปลว่าน้องอาจจะต้องมีประมาณสัก 3.3 ถึง 3.5 แล้วเพราะว่าคนอื่น 3.0 เหมือนกันถูกป่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรไปสู้กับเขาที่เก่งกว่าเขาเด่นกว่าเขาเขาถึงจะให้เรา
อืม ค่ะ ต่ำสุดๆที่หนูจะ eligible for ทุนได้ไม่ว่าจะทุนอะไรก็ตามทุนบางส่วนทุนฟรีทุน auto
จริงๆประมาณ 2.5 2.6 ก็มีบางมหาลัย
ก็คือ 2.5 2.6 ก็คือสามารถมีมหาลัยที่หนูจะได้ทุนได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องดูว่าสาขาวิชาอะไรด้วยอ่ะอืม
ต้องเป็นสาขาวิชาด้วยนะคะ
อา
ถ้าเกิดแบบเป็น popular อย่าง management อย่างเงี้ยมันอาจจะอืม
อ่ะ โอเค ถ้าคำถามว่าต่ำสุดเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละครับ 2.5 2.6 ก็ได้อยู่